สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยในเรื่องของน้ำผลไม้และสมุนไพรสกัดเข้มข้นเพื่อผู้หญิงนะครับ ที่ชื่อว่า Elena Drink นะครับหนึ่งขวดก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ในขวดจะมีโฟมที่เรียกว่าหนาแน่นนะครับ ป้องกันการแตกกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของพลาสติกของฝาซึ่งขนาด สามสิบ ซีซี จะทานครึ่งฝานะครับ คือ สิบห้า ซีซี เช้าเย็นก็ได้ หรือว่าจะกิน สามสิบ ซีซี ตอนช่วงเย็นหรือก่อนนอน หลังอาหารก่อนอาหารไม่มีปัญหานะครับ สบายๆนะครับ ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะครับ เมื่อเปิดขวดแล้วก็อยู่ได้ประมาณเกือบสองเดือนเลยทีเดียวนะครับ น้ำรสชาติก็จะเป็นกลิ่นของส้มยูสุนะครับ เรียกว่ากลิ่นสมุนไพรพวกบรรดาตังกุยอะไรทั้งหลายน้อยมากๆครับ ผิดกับ ทั่วๆไปที่เคยทานมา แล้วก็มีเลขที่อย.อย่างชัดเจนนะครับ ปลอดภัยสบายใจได้นะครับ แน่นอนเราผลิตในโรงงานที่มาตรฐานของ Codex จี เอ็ม พี นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงทีเดียว แล้วก็มีลักษณะของ เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งเป็นลักษณะของการที่การส่ง การผลิตภัณฑ์อย่างปลอดภัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาขอทำความเข้าใจของปัญหาของสาวๆก่อนนะครับ ที่จะเข้าใจเรื่องเอเลน่านะครับ ปกติแล้วผู้หญิงเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่วัยสาววัยรุ่นจนถึงกระทั่งอายุมากก็คือจะถึงหมดประจำเดือนนั่นเองนะครับ ในประเด็นแรกก่อนนะครับ ก็คือพอวัยทองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยฮอร์โมนที่สำคัญหลายตัวของผู้หญิงนะครับ หลักๆก็จะมีเอสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรนนะครับ ก็จะลดลงตามวัยเมื่ออายุประมาณสักสามสิบเศษๆนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็จะมีผลต่อในเรื่องไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนนะครับ เริ่มลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ร้อนวูบวาบกลางคืนนอนไม่หลับนะครับ มีลักษณะของผู้บรรดาอารมณ์บูด หรือลักษณะของเหวี่ยงวีนนะครับ บางคนก็ซึมเศร้านะครับ ยิ่งกว่านั้นก็คือจะมีภาวะมวลกระดูก ที่เรียกว่าลดลงนะครับ จนกระทั่งมีความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกหักได้นะครับ อีกทั้งนะครับจะมีภาวะที่เรียกว่า hot flash นะครับ ก็คือเหงื่อออกนะครับ เวลากลางคืนขณะที่นอนในห้องแอร์ซะด้วยซ้ำไปนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีลักษณะของการที่ตื่นกลางดึกนะครับ พวกนี้แหละครับก็จะเป็นอาการของคนวัยทอง ซึ่งนะครับตรงจุดนี้นะครับก็คือเรียกว่ามีปัญหาได้นะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าไม่แก้ไขนะครับงั้นวันนี้นะครับเรามาคุยกันในเรื่องอีกปัญหาหนึ่งของผู้หญิงสาวๆ ก็คือในเรื่องของปวดท้องประจำเดือนนะครับ ซึ่งบางคนปวดมากจนเสียงานเสียการที่เรียกว่าการ พี เอ็ม เอส นะครับ อีกคนก็คือส่วนของที่เรียกว่าตกขาวมีกลิ่นนะครับ ลักษณะของความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้นเนื่องจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนนะครับ ตรงจุดนี้แหละครับก็เป็นประเด็นที่ Elena Drink สามารถที่จะช่วยบรรเทาหรือแก้ปัญหาได้นะครับ เราดูส่วนสกัดของ Elena Drink กันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะมีสารสกัดที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจน ก็คือเอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนที่มาจากพืชซึ่งเป็นฮอร์โมนผู้หญิงนะครับสำคัญทีเดียวนะครับ ช่วยปกป้องไม่ว่าจะเป็นมวลกระดูกเรื่องของป้องกันความดันสูงหรือไขมันสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีถั่วเหลืองนะครับที่เป็นสารสกัดเข้มข้น มีตังกุย มีโสม มีลูกพรุน มีทับทิมนะครับ เกากี้ พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็น เรียกว่าเป็นเอสโตรเจนจากธรรมชาติที่จากพืชชนิดที่นะครับ คล้ายๆกับเป็นของธรรมชาติจากมนุษย์นะครับ ซึ่งจะช่วยป้องกันหรือลดบรรเทาลงของในเรื่องของ อาการวัยทองเช่นร้อนวูบวาบนอนไม่หลับหรือป้องกันในเรื่องของความจำเสื่อมด้วยขณะเดียวกันเจียวกู้หลานนะครับก็จะมีสมดุลปรับสมดุลในเรื่องของความดันสูงนะครับรวมทั้งในเรื่องไขมันด้วยซึ่งจะช่วยในเรื่องสมาธิได้ดีนะครับนอกจากนั้นก็จะมีคอลลาเจนจากพืชซึ่งดูดซึมได้ดีมากๆนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของลูกพรุนซึ่งก็จะมีตัวทำให้ช่วยคล้ายๆระบายได้ดีนอกจากนี้นะครับก็จะมีพืชตระกูลเบอร์รี่ที่เรียกว่าพวก blackcurrant สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ซึ่งตรงนี้แหละครับช่วยให้หลับสบายนะครับแล้วก็มีแอนโทไซยานินช่วยป้องกันในเรื่องของความดันสูงไขมันสูงทั้งหลายนะครับรวมทั้งเบต้ากลูแคนซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดขจัดพวกบรรดากลิ่นพวกบรรดาเอ่อพวกน้ำคาวปลาพวกบรรดากลิ่นตกขาวช่องคลอดทั้งหลายซึ่งทำให้อาการได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็จะมีสมุนไพรอื่นๆเช่นทับทิมนะครับมาจากประเทศเอกวาดอร์บลูเบอรี่นะครับซึ่งเรียกว่ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็แครอท นะครับก็คือจะเป็นตัวของคอลลาเจนจากพืชนั่นเองนะครับแล้ว Elena Drink เรามีอย.นะครับเรียบร้อยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามั่นใจได้กับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Elena Drink ครับผม